โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานรถดำนะฮะ แล้วก็แมคโคร เอส เค สองร้อย ครับวันนี้นะฮะ โกเบครับผมนี่เลยนะ วันนี้จะเอาสุดหล่อของเรานะครับผมไปขุดดินนะครับ อ่าเดี๋ยวย้ายใส่เทรลเลอร์ไปนะ นี่ครับเทรลเลอร์เรานะมีปั๊มลมด้วยนะ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ standby พร้อมนะครับ วันนี้มากับน้อยเกมนะครับผมอ่าเสียดายน้อยเกมมาไม่ทันวันฝนตกประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็อ่าย้ายไมโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะ เดี๋ยวเราย้ายไปที่หน้างานใหม่นะทุกคนนะ โอเค ไปเริ่มภารกิจกันเลยครับผม เดี๋ยวเกมเอาไมโครขึ้นเทรลเลอร์ให้หน่อยนะ
จัดไปครับ นี่มุมกล้องดีว่ะขับไมโครกัน
เสกเกมบอกว่าอยากขับโกเบวันนี้จัดให้นะ นี่ อยากขับโกเบก็จัดให้ครับผม
จัดมาดิ
อืมเดี๋ยวมาดู step การขึ้นครับนี่เป็นไง
เอาแบบเบิ่มเบิ่มเหมือน <laughs> เลื้อยไง
นี่วิ่งลง วิ่งลงบันไดไปเลยครับผม โอ้โห เออพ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 อโอ
เฮ้ย เหยียบ้ถัง
ชนชนชน หมดรถนี่
นะครับ
เกมแขนไม่ตรงอ่ะ เออนั่นแหละเอ้ยไม่ตรงไม่ตรงเอียง
ตอนรถมันเอียงไงพี่
โอ้ตายแล้ว เกมขึ้นไม่ตรงหรือเปล่า
ตรงเลยพี่ดูแท็ก
ไม่ตรงเนี่ยมันเอียงอยู่นั่นน่ะเห็นอยู่ เออเฮ้ย
เฮ้ยล่วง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 
เออ เอาแล้วเอาแล้ว ยังไม่ย้ายไปหน้างานครับผม จะได้คอนเทนต์ซะแล้ว ครับเดี๋ยวมาดูพี่น้อยเกมเราจะเอาจังไดกับชีวิตนะ อ่ะรัดเชือกเลยแล้วกัน เอา
เดี๋ยวผมรัดเชือกเลยพี่ได้ละ
อ่ะโอเค
เชือกผมได้ละแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบบนี้แหละนะ
แล้วรถพี่เอาไปยังไงนี่
<laughs> ให้เกมขับมา
รถพี่เอาไปยังไงเนี่ย
ให้เอ้ยใช้ follow me ไม่ได้
ฮะแล้วรถผมอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กลับมาเอา
อ๋อ ฮะ โอเคผมงั้นเดี๋ยวผมขับแมคโครให้หน้างานไปไกลไหมพี่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม หน้างานเดิมจากคลิปที่แล้วนะทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนแมคโครใหม่แล้วก็
ครับ
เอ่อมากับเสียเกมนะ
จัดไป
บันเทิงแน่นอนครับผมอืมคลิปที่แล้วฝนตกนะก็ติดลมนะเราติดลมตรงนี้แหละ นะครับ อันนี้ดินแห้งแล้วนะ อืม
เออแมคโครจะร่วงวะน่ะ
ไม่มีร่วงครับผม ถ้าพี่ขับแล้วไม่มีร่วงนะ
ระวังหลุมครับ
รอบที่แล้วเอาแมคโครเล็กไป
คุณขับรถหกล้อแล้วง่วงแล้วน่ะ
เอาเอาแมคโครเล็กไปมันตักดินได้น้อยนะฮะก็เลยเอาคันใหญ่ไปเลยครับผม เอส เค สองร้อย นี นี้นะ เอ้ยกองดินมาจากไหนเนี่ยเออ เหยียบไปเลยแล้วกันครับ
น่าเออจะล่วงงั้นอ่ะ
อืม เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเข้าได้ปะเนี่ยทางแคบเกินนะฮะ
ได้พี่ได้เชื่อผมได้ ตรงอ่ะพี่ทำล้อตรงก่อน
นี่ครับผม เออนี่ครับ
ต้องเฉียงเข้าอ่ะพี่
โอ้ยพอดีเป๊ะเลยครับผม ฝีมือจัดนะ น้อยเกมนี้นั่งอึ้งในรถอ่ะบอกเลย
โอ้ คนคนคนบอกคนบอกฝีมือกว่านะทุกคนนะ
<laughs>
ครับ ทาง
โอ้เทเลอร์เราวิ่งดีจัดอะ นิ่มๆครับแรงดีมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยเข้าไปนะเดี๋ยวเกมจอดแป๊บนึง
โอเคครับผม
เออ
หน้างานตรงนี้ หน้างานตรงนี้ผมยังไม่เคยมานี่เนาะ
<laughs> ไม่แล้วอันนี้เป็นงานขุดกองดินเฉยๆ
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้น้อยเกมเอาแมคโครลงก่อนนะครับ ไปครับเชิญครับผมเชิญ เชิญเลยเชิญเลย อ่า
เออ เรียบร้อยครับ
เชิญเลยครับผม ไปครับทีนี้เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนนะ แล้วพี่ขับรถหกล้อเข้าไปให้
ครับพี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับไปเอาเอ่อรถรถดำเราก่อนนะ
มาทุกคน วันนี้เราขับเจ้าโกเบนะผม เปิดแอร์อยู่ดีกว่าเปิดแอร์ดีกว่าทุกคนนะ
อ่า เดี๋ยวเราวับไปเอา เอ่อหกล้อเราก่อน อยู่ไหนเอ่ย
จัดไปครับ
หกล้อเราอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง
อยู่ที่บ้าน เออ
สาม เอ็ม ครับผมวัยรุ่น สาม เอ็ม นะ
สามเอ็มที่เป็นเกาพี่
อันนี้อันนี้แสงมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ แสงมันไม่ค่อยนี่เลยเนาะ เออ
แสงอะไรที่แมปเหรอพี่
ใช่ใช่ เหมือนแบบฝนมันตกเพิ่งเสร็จอะ หมอกลงอ่ะเหมือนแสงแดดหมอกลงอะไรอย่างงี้
เราใช้กล้องรุ่นเก่ามาถ่ายคลิปหรือเปล่าพี่
โอ้กล้องรุ่นเก่าถ่ายคลิปอ่ะ
เขาว่าฟิลเตอร์หมอกพี่
ฟิลเตอร์หมอกอันนี้หมอกจริงๆครับไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ
<laughs>
เอ้ย
อ่า
สามเอ้ยหลุดถนน ไอไอสาม เอ็ม คันนี้พี่ไปทำภายในมาไหน
แล้วผมเต็มแล้วนี่
มาใหม่เกม เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วผมผมเต็มแล้ว
เอ้ยรอรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่กำลังไป
นะครับผมเดี๋ยวผมย้ายรถผมใหม่ ผมย้ายออกก่อน มาแล้วเสียงรถพี่ไม้มาแล้ว นี่ไง นี่จะมาจ้าเอ๋กันซะแล้ว
นี้คันนี้ไปทำภายในมาใหม่นะเกม โคตรแจ่มอ่ะโคตรเนียนกิฟอ่ะ
คันนี้พี่
อยากอยากชมไหมอยากชมไหม
ลายดำก็สวยเลย
สวยไหม
ทำไมพี่ไม่ทำใส่คันสีน้ำเงินบ้างพี่
มันไม่มีลายสีน้ำเงินนะดิ
โอ้จบละต้องดับลายพี่จังหวะเนี้ย
นี่นะฮะ ภายในกิ๊บกิ๊บเลยนะครับผม กิ๊บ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  พอไปวัดไปมานั้นก็ไม่จริงๆมันก็ ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นหรอก
เลย
ผมขี้โม้ไปเองแหละ เอ้ยมีไฟวิ่งเว้ย สุดจัดสุดจัด
เขาไปทำไฟวิ่งมาเขาไปทำไฟวิ่งมาเขาโม้ใหญ่เลยนะทุกคนนะ
โมใหญ่โมใหญ่
ไอ้อะ
นี่ ไฟเลี้ยวก็ไปทำมาใหม่ระบบไฟทำใหม่ทั้งคันครับผม
อ่า
ไปครับผม โอ้บีบแต่ไล่ใหญ่เลย นี่ถังน้ำมันพี่ก็ไปเปลี่ยนใหม่มานะนี่ สีเหลืองสีเหลืองครับถังน้ำมัน
พร้อมครับ เดี๋ยวทางไหนพี่
เลี้ยวขวาครับ
ไปทุกคนตามดาบพี่ไม้ไปเลยนะทุกคนนะ ไกลพี่หน้างาน
ไม่ไกลที่เดิมเลย ที่ที่เราเอ่อ
อ๋อที่ถมมาเหรอพี่บางที่อ่ะ
เออใช่ที่เราถมอ่ะถมอยู่สามคลิปแล้วอ่ะยังไม่เสร็จเลยครับคลิปนี้คลิปที่สามนะ
เออติดรั้วว่ะ
มีคนชนเว้ยมีคนชนรั้ว
ไปครับ
นะครับ
สะกิดนิดหน่อยพี่สะกิดนิดหน่อย
โอ้ยหลุมหลุมอันนี้หลุมรถที่เราติดหลุมเมื่อวานนะครับรถไถสองคันติดหมด
แหมจะ
เอ้ยเอ้ยมาไงเนี่ย
หกล้อซิ่งพี่หกล้อซิ่ง ไปครับ อ่าจะถึงแล้วเฮ้ยถ้าผมบินได้พี่
โอ้ซิ่งจัดเลย
พี่ตูนบอกบอก พี่ตูนบอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผม
แหมมาแล้วมาแล้ว ไม่ไกลนะวิ่งออกมาโอ้ยชนอะไรเนี่ย
อ้าว
เหยียบฟุตบาทเหรอ
อะไรไม่รู้แหละผมหลบก่อน ใช่พี่ฟุตบาท
เอ้ย
แต่ถ้าแต่ถ้าไปแต่ถ้าเราไปเพิ่มกำไรมันก็จะกลายเป็นฟุตสองบาทพี่
อะไรนะฟุตสองบาท
ใช่ ถ้าเราไปขายใน ร้านค้าอะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นฟุตสองบาททันทีเลยนะจากบาทเดียวก็กลายเป็นสองบาทนะเลย
อะไรวะ
อ้าวงงงง
<laughs>
<laughs> คนเล่นก็ยังงงนะทุกคน
โอ้คนเล่นก็งง <laughs> นะครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวพี่ดันดินแป๊บหนึ่ง
นะครับเราไป
เดี๋ยวพี่ครับ
โอเคครับผม
ตามไปครับผม
ไอ้ไอ้มาเอารถไอ้มาติ
อ๋อลืมลืมลืม เดี๋ยวได้เอารถเอารถเราไปก่อน เอารถเราไปก่อนนะทุกคนนะ
แล้วผม ผมอยากซิ่งอ่ะ
จริงเปล่า
น้องบลูชีตผมเฮ้ย
จริงเปล่าจริงเปล่า
น้องน้องบลูชีตผมซิ่งมากเลยพี่
จะเอ๋
เขาใช้ทางลัดไงแต่เราก็ยังไงเราก็แซงเราก็ซิ่งก่อนแล้วนะ
<laughs> ชนเว้ย
ไปครับ เขาตามเราไม่ทันหรอก น้องบลูชีตเราแรงกว่าดูนะ ถอย มาก่อนถอยก่อนแล้ว
ไอ้รถไอ้รถเทรลเลอร์นี่ถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะนี่
แล้วค่อยๆกระดิบมาเลย <laughs> เขาเรียกว่าแอบสะกิดนิด
ปึ๊บ ไป จัดมาครับผมเดี๋ยวไปที่รถไถนะ
ๆพี่ไปดันดินก่อนเลยก็ได้เลย
เรากำลังเสี้ยนรถไถเลยนะนี่ อ่า
เสียปาล์มบอกจะมาแต่ก็ไม่มาครับผมหายจ้อยเลยบางปาล์มนี่
โอ้ดันไม่ไป เขาหลอกเกมไง
ไม่ได้ละแบบนี้ไม่ได้ละ ตามยันบ้านนะปาล์มนะ เดี๋ยวให้พี่ไม้ไปตามยันสุราษฎร์เลยนะปาล์มรู้ป่ะ
โอ้โห ไก่โพด
บ้านพี่ไม้ใกล้ บ้านพี่ไม้ใกล้กว่าไง
มันใกล้ตรงไหนวะ
<laughs> โอ้ก็บ้านสุราษฎร์มันแทบจะอยู่ใต้สุดแล้วผมอยู่เหนือสุดอะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยก็ถ้าให้ผมเหนือใต้สุดก็ไปโอ้โห เดี๋ยวพี่ผมลองงานแต่งพี่อยู่พี่ผมไปเต้นหน้ารถ้แห่
โอ
เราทุกคนเนาะเราไปทำคอนเทนต์นะ
โอ้ทำไมดินแข็งจังเลยเนี่ย ดันไม่ไปเลยว่ะเกมรถพี่นี่
แข็งเหมือนแข็ง
ฮ่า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 
แข็งเหมือนคนตักไงพี่
อะไรนะ
แข็งเหมือนคนตักไงพี่
เออดันไม่ไปเลยครับผม ไว้อือหือ
นะครับเรื่อยๆเลย
คนขับแมคโครเราก็แบบสบายใจเลยนะทุกคนนะ
หมดยากอยู่นะพี่ แต่เต็มแล้วครับผมคนละเที่ยวสุดท้ายของวันนะทุกคนนะ
เอ๊ะทำไม เอ่อของพี่ ดันเมื่อตอนอันนี้ทำไมมันดันง่ายวะทำไมวันนี้มันดันยากวะเนี่ยหรือฝนตกเป็นเป็นกับฝนตกไหมอ่ะ
เอารถไถมาผิด เอารถไถมาผิดคันหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไม่คันนี้เลยเนี่ยพี่ใช้คันนี้แหละ
เอาทุกคน พี่ ดินเต็มแล้วนะครับ
เต็มแล้วบอก
ใช่ครับ
ได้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 เดี๋ยวไปเอา
ผมบอกตัวก่อนแล้วเนอะ
อ้าวแบบนี้ก็ได้สิครับ
ออกตัวก่อนซิ่งก่อน เราใช้ทางลัดเราใช้ด้วยนะทุกคนนะ
แบบนี้ก็ได้ โอ้เห็นไหมเขารู้ทางลัดแล้วอ่ะ
เออ เออไม่จริงๆผมก็รู้นานแล้วแหละทางนั้นนะเพราะว่าเมื่อเมื่อวันตอนผมทำคลิปคนเดียวอะผมเห็นแล้ว
เออ
ผมก็ใช้ทางลัดเอาติดหรือว่าพี่รถผมติด
ล่ะ อ้าวอ้าว ติดได้ไงเนี่ย โอ้โอ้มีการขยับครับผม ไปครับไปครับ
รถรถกระโดดครับรถผมมันโดด
แอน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 
รถโดดคนดีดครับ
เจ้ย
เงี้ยว
<laughs> เกือบเกือบ โอ้ เกือบครับผม ไปก่อน
อ่า เห็นไหม สุดท้ายผมก็ขับมาถึงก่อนอยู่ดีอะ เออ เอาพี่อะเรารถหกล้อเหยียบ
หมอกลงนะหมอกลง
เอาเอารถเอารถหกล้อเหยียบดินผมว่าดินยังเนียนกว่าอีกพี่พี่ดูดิ
เออว่ะ ทำไมวะ
<laughs>
เมื่อถึงเป็นแบบนี้ได้
เออ ครับเอาใหม่ เฮ้ย ครับ
แล้วถอยไม่เทสักทีเลย
ไม่มันไหลไงพี่
อะไรครับเนี่ย นี่
โอเค แต่ผมถอยให้ไหมพี่
เอาเลยครับผม ถมที่ถมที่นะวันนี้ก็น่าจะถมเป็น อ่ารอบสุดท้ายแล้วครับ <coughs> อ่า ก็เสร็จนะทุกคนนะ ถมที่นะเขาจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะ นี่ เอ
อ๋อรถไถ
อ อ่าเกมเกมมาเทก่อน
เรารอดนะผม เอ้ย อ๋อพี่ผมติด
โอ้รถไถก็ติดเหมือนกัน
เฮ้ยใช้ได้อยู่นี่ โอเคพี่
เดี๋ยวพี่ดันตรงนี้ก่อนแป๊บนึง รถไถเรานี่ขึ้นชื่อเรื่องท่อลั่นนะนี่ เออ
มุมเดิมครับผม
โอ้ดันไม่ไปอ่ะ
หาอะไรทำรอแล้วกันพี่ ผมจะรอ
เดี๋ยวดันก่อน ใกล้เสร็จแล้ว ดินดันยากนิดนึงนะฮะ อ่า
โอเคครับโอเค
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ผมได้ปกแล้วพี่
ได้แล้วเหรอ
ใช่ครับผมนี่แหละมุมนี้แหละผมได้ละ
โอ้ย มุมเรามันต้องแบบเป็นทีเด็ดนะทุกคนนะ
พี่แม้เขาก็มีทีเด็ดเขารับเขาเองอ่ะทุกคนนะ
ไม่รับโอ้โห
เขาไม่แบ่งปันเลยอ่ะ
อ่ะ อีก อีกกล้องนึง อีก อีก รอบนึง อ่า เรียบหรือยังนี่ เรียบแล้วเนาะ เรียบแล้ว เรียบแล้ว
เยี่ยมแล้วพี่
อ่า โอเคครับผม เอาละเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมสำหรับ การถมที่ตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับผม โอ้ เรียบกิ๊บอ่ะนะครับ ฝีมือ นะฮะ การดันของเรานะทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเราไปรับงานใหม่เนาะนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จไปแล้ว นะครับผมก็รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมกับน้อยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ